สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับทักเข้ามาว่า เมื่อเราถักหุ้มวัตถุมงคลแล้วนะครับ โดยใช้ไหมทองในการถักหุ้มวัตถุมงคลนะครับ นี่นะ ใช้ไหมทองในการถักหุ้มวัตถุมงคลนะครับผม แล้ว เมื่อใช้ไปสักพักมีลูกค้าท้วงติงมาว่าใส่ไปได้แป๊บเดียวนะครับ ตัวไหมทองเนี้ย สีจะซีดนะครับอันเนี้ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไหมทองเนี่ยยังไงสีมันก็ซีดอยู่แล้วนะครับตามกาลเวลาของมันนะ แต่จะให้มันดีเหมือนเชือกเทียนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คือ เราต้องทำความเข้าใจในหลักการของตัวไหมทองนี้ก่อนนะครับไหมทองเนี่ยเราใส่ไปสักพักโดนเหงื่อโดนอะไรนะ ยังไงมันก็สีซีดนะครับตามวัฏจักรของมันนะสีมันจะซีดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเเราจะมาเพิ่มหรือยืดอายุการใช้งานของตัวไหมทองเนี่ยให้มันยังคงสภาพสีสดนะครับ ยาวนานขึ้นไปอีกนะครับเราจะทำยังไงนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านแน่นอนครับ เดี๋ยวผมก็จะมา แนะนำก่อนนะว่าสิ่งที่ต้องใช้ในการเคลือบตัวไหมทองเนี่ยเราจะใช้อะไรเคลือบนะครับ ส่วนตัวผมตอนนี้นะผมใช้เป็นตัวแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์นะครับก็จะมีพี่น้องถามเข้ามาว่า แลกเกอร์เนี่ยควรเป็นสีอะไรดีนะครับผมก็ต้อง ตอบพี่น้องไปอย่างนี้นะครับว่าไอ้ตัวแลกเกอร์เนี่ยเราสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวสีใสสีอะไรก็ใช้ไปเถอะนะครับก็คือแลกเกอร์แบบเป็นขวดนะที่เราซื้อไปทาไม้ทาอะไรนะครับ นะคือตอนนี้ที่ผมทดลองเนี่ยคือตัวแลกเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคที่สุดแล้วนะครับ นะ มา เดี๋ยวผมก็จะมา สาธิตการใช้งานให้ดูนะครับว่าควรใช้ยังไงนะสิ่งแรกที่ท่านต้องมีคือพู่กันนะครับแล้วก็ตัวแลกเกอร์นะ แบบเป็นขวดนะแล้วก็มาหาวัสดุเทใส่นะ นี่นะ แล้วก็เอาพู่กันนะครับ จุ่ม น้ำยาแล้วก็ทานะครับค่อยๆทานะพี่น้อง นี่นะครับค่อยๆทาตัวไหมทองเนี่ย นี่นะครับไม่ไม่ต้องรีบนะครับ การทาเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับเห็นไหมมันจะซึม ตัวแลกเกอร์เนี่ยมันจะซึมเข้ากับตัวไหมทอง แล้วตัวไหมทองเนี่ยสีของตัวไหมทองเนี่ยก็จะสดขึ้นมาอีกนะครับ มันจะเคลือบ มันจะเคลือบตัวไหมทองเนี่ยให้สีมันสดขึ้นมาอีกนะครับก็เหมือนเราเอาแลกเกอร์ไปทาไม้นะครับคือสีมันก็จะสดขึ้นมาใช่ไหม มันจะเงาขึ้นมาใช่ไหมครับก็นึกภาพไปอย่างนั้นนะครับ นะมันจะออกมาประมาณนั้นเลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็ทาแบบนี้นะครับทาให้มันรอบนะถ้าเกิดว่าเราถักสลับกับไอ้ตัวเชือกเทียนเนี่ยเราก็ทาแบบนี้เลยทาใส่เชือกเทียนเลยเห็นไหมครับไอ้ตัวเชือกเทียนเนี่ยมันก็จะเงาตามกันเข้าไปอีกนะครับก็จะแลดูสวยงามแล้วก็มีชีวิตชีวานะครับมีเสน่ห์ นะครับ ไอ้ตัวไหมทองเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะในช่วงนี้นะครับ กำลังมาแรงเลยนะครับ ต้องมีไว้ติดมือนะครับสำหรับช่างถักนะ ตัวไหมทองเนี่ยนะ นะครับ ถ้าเราไม่มีไหมทองติดมือนะ ถ้าเกิดลูกค้าทักเข้าไปว่าอยากให้ถักไอ้ <coughs> อยากให้ถักไอ้ตัวไหมทองเนี่ย ถักได้ไหมทำให้หน่อย ถ้าเราไม่มีเราก็ปิดการขายไม่ได้นะครับผมนะ ต้องแนะนำอย่างนี้นะถ้าใครที่อยากได้ไหมทองก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะได้ ทิ้งช่องทางการติดต่อ ซื้อขายนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะ ไว้ให้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทั้งใต้คลิปทั้งหน้าคลิปนะ สามารถ เข้ามาพูดคุยนะครับ สอบถามได้นะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการถักนะครับหรือว่า ในส่วนต่างๆนะ ต้องการปรึกษาเรื่องอะไรก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่คิดตังค์ด้วยนะพี่น้อง <laughs> นะครับเราก็ทาให้มันทั่วแบบนี้นะครับนี่นะ ทาแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้คือการเก็บงานที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่าณตอนนี้นะ ก็คือคลิปก่อนๆเนี่ยผมได้ทำการเก็บงาน ใน วิธีการถักเชือกเทียนนะครับว่าควรเก็บงานยังไงนะครับก็ไปไล่ๆดูนะ ส่วนในคลิปนี้ก็จะมา นี่แหละนะครับแนะนำการเก็บ งานไหมทองนะครับนี่ ก่อนส่งให้ลูกค้าเราต้องเคลือบทุกครั้งนะครับ เราต้องเคลือบทุกครั้งนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันจะยืดอายุการใช้งานของตัวไหมทองเนี่ย ให้ยาวนานออกไปอีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ จบแล้วนะ สำหรับการเคลือบไหมทองนะครับ แล้วก็ไปแขวนไว้นะครับ ก็คือจบแล้วเนี่ย ก็ทาทาทาให้มันทั่วๆนะครับ นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็แลกเกอร์ทาทาเราก็แค่ระวังตรงเนี้ยอย่าให้มันมาโดนเอ่อตัว วัตถุมงคลนะตัวแผ่นอะคริลิกนะ หรือข้อควรระวังเราใช้ไอ้เทปเทปกาวหนังหนังไก่นะมาติดไว้ก็ได้หน้าหลังนะครับถ้าใครที่ยังมือใหม่ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการเคลือบไหมทองนะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ขอบพระคุณมากครับ